สาขาอุตสาหกรรมการบริการการบิน คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มีอะไรน่าสนใจบ้าง มาดูกันเลย สาขาอุตสาหกรรมการบริการการบิน หรือ Aviation Service Industry ชื่อย่อคือ ASI หลักสูตรปริญญาตรี 4 ปี มุ่งเน้นให้นักศึกษามีใจรักในงานบริการ สอดแทรกไปด้วยกิจกรรมและโครงการต่างๆ ที่จัดทำขึ้นเพื่อเด็กการบินโดยเฉพาะ แล้วเครื่องแต่งกายของเด็กการบินมีแบบไหนบ้าง มาดูกันเลย ชุดแรกเป็นชุดนักศึกษาการบินที่นักศึกษาจะต้องใส่มาเรียนในวันธรรมดาทุกๆวัน ต่อไปคือชุดปฏิบัติการการบินหรือที่เรียกกันว่าชุดน้ำเงินนั่นเอง ชุดนี้จะต้องสั่งตัดโดยเฉพาะเลยนะ เสื้อสีดำคือเสื้อประจำสาขา และเสื้อสีเหลืองคือเสื้อของคณะศิลปศาสตร์ จะใส่เมื่อทำ activity ต่างๆ เป็นยังไงล่ะ สวยใช่ไหม เราไม่ได้นั่งเรียนในห้องเรียนเฉยๆนะ สาขาเรายังมีการเรียนว่ายน้ำเพื่อให้นักศึกษามีพื้นฐานในการว่ายน้ำได้ทุกคน และนี่คือภาพบรรยากาศบางส่วนในวิชาว่ายน้ำสำหรับใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็ไม่ต้องกังวลเลย รับรองว่าว่ายเป็นแน่นอน นอกจากนี้ยังมีห้อง Mock Up หรือห้องฝึกปฏิบัติการที่เปรียบเสมือนการลงพื้นที่จริงๆ มีทั้งห้อง In-Flight เคาน์เตอร์เช็คอิน ห้องประชุมสัมมนา ห้องเรียนสำหรับนักศึกษา และห้องอื่นๆ อีกหลายห้องเลย และนี่คือบรรยากาศในงาน Open House ซึ่งเปิดโอกาสให้น้องๆ ชั้นมัธยมจากโรงเรียนต่างๆ ได้เข้ามาเยี่ยมชมและเรียนรู้ จะเห็นได้ว่าสาขาของเรามีความพร้อมในเรื่องอุปกรณ์และหลักสูตรการเรียน ทำให้น้องๆ สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจในการศึกษาต่อระดับมหาวิทยาลัยได้ อาจารย์อยากฝากอะไรถึงรุ่นน้องบ้างคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์นกแขกนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนที่สนใจงานด้านบริการทางด้านการบิน ยังไงก็ขอฝากสาขานี้ไว้เป็นตัวเลือกนะคะ แล้วเจอกันค่ะ